ยานสำรวจดาวเคราะห์น้อย OSIRIS-REx OSIRIS-REx เตรียมเก็บตัวอย่างดาวเคราะห์น้อย Bennu สรุปแผน Touch and Go ยานลำนี้คือ ยานสำรวจดาวเคราะห์น้อยลำล่าสุด หลังจากโครงการยาน Rosetta-Philae ของ ESA ได้ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดาวหาง 67P/Churyumov–Gerasimenko เมื่อ 12 พฤศจิกายน 2014 ไปแล้ว ยาน OSIRIS-REx ซึ่งเป็นยานเก็บตัวอย่างพื้นผิวแบบ Touch and Go หรือ TGA ของ NASA กำลังจะลดระดับลงเพื่อไปเก็บตัวอย่างหินและดินบนพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย Bennu จะเป็นครั้งแรกที่ยาน OSIRIS-REx ที่ตัวอย่างที่เก็บได้จะถูกส่งกลับมายังโลก เพื่อทำการศึกษาต่อจากปกติที่ยานสำรวจดาวเคราะห์น้อยทำได้เพียงแค่วิเคราะห์แบบ on-site เท่านั้น วันที่ 20 ตุลาคม 2020 OSIRIS-REx จะเริ่มกระบวนการเก็บตัวอย่าง Touch and Go โดยมันจะจุดจรวดขับดันของมัน เพื่อลดระดับลงไปที่พื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย Bennu ในบริเวณที่เรียกว่า Nightingale ของดาวเคราะห์น้อย Bennu ซึ่งเป็นเพียงไม่กี่พื้นที่ที่ไม่มีสิ่งกีดขวางในการเก็บตัวอย่าง และยังมีตัวอย่างของดินที่ร่วนพอที่จะทำการเก็บได้ อย่างไรก็ตาม Nightingale ก็มีขนาดเล็กเช่นกัน โดยพื้นที่ Nightingale มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 16 เมตรเท่านั้น ขั้นตอนการเก็บตัวอย่าง Touch and Go จะใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงครึ่ง โดยเริ่มตั้งแต่การลดระดับของยาน OSIRIS-REx ผ่านการยิงชุดจรวดขับดันออกจาก Safe House Orbit หรือวงโคจรปลอดภัย ที่ความสูง 770 เมตร เหนือพื้นผิว จนถึงความสูงที่ 125 เมตร ซึ่งเป็นจุด Checkpoint หรือด่านของยาน ก่อนที่ยานจะลดระดับด้วยความชันลงสู่พื้นผิว ไปที่ความสูงประมาณ 54 เมตร ซึ่งเป็นจุด Matchpoint หรือจุดนัดของ OSIRIS-REx หลังจากได้สัญญาณ Go ยาน OSIRIS-REx จะค่อยๆ ลดระดับและทำให้ความเร็วสัมพัทธ์ของยานกับการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์น้อยเป็นศูนย์เพื่อล็อกตำแหน่งลงจอด การลงจอดและเก็บตัวอย่างจะใช้เวลาเพียงแค่ 16 วินาทีเพียงเท่านั้น เมื่อ OSIRIS-REx แตะพื้นผิวมันจะยิงถังอัดไนโตรเจนเพื่อดันตัวอย่างของดินบนพื้นผิวเข้าไปในตัวรับตัวอย่าง จากนั้นจึงยิงจรวดขับดันเพื่อดันตัวเองกลับขึ้นไปสู่วงโคจร ยาน OSIRIS-REx เป็นยานสำรวจดาวเคราะห์น้อยของ NASA ซึ่งเป็นลำที่สองที่ได้มีการสร้างมาเพื่อให้มี Sample return หรือตัวอย่างส่งคืนด้วย โดยยานลำแรกคือ Stardust ได้เก็บ Sample return จากดาวหาง 81P Fast Y กลับมายังโลกด้วยความสำเร็จเมื่อมกราคมปี 2006 OSIRIS-REx ย่อมาจาก The Origin Spectral Interpretation Resource Identification Security Record Explorer ภารกิจหลักคือโคจรติดตามดาวเคราะห์น้อย Bennu หรืออีกชื่อหนึ่งคือ 1999 RQ36 ยาน OSIRIS-REx ถูกส่งขึ้นวงโคจรเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2016 และยานใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการตั้งวิถีโคจรเพื่อเข้าประกบติดดาวเคราะห์น้อย Bennu ภาพนี้คือภาพจำลองของยานสำรวจ OSIRIS-REx กำลังยื่นแขนเก็บ sample จากดาวเคราะห์น้อย Bennu Bennu คือดาวเคราะห์น้อยประเภท C มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอนส่วนใหญ่ตรวจพบไปเมื่อปี 1999 มีขนาดใหญ่ 492 เมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใน 437 วัน Bennu ได้รับการคัดเลือกจากดาวเคราะห์น้อยมากถึง 500,000 ดวง เพราะมันมีคุณสมบัติที่เหมาะในการสำรวจเก็บตัวอย่าง เนื่องจากวงโคจรใกล้ วิ่งเร็วพอเหมาะทำให้สร้างวิถีโคจรในการประกบติดได้ไม่ยาก การตั้งวิถีโคจรของยาน OSIRIS-REx เมื่อยานถูกปล่อยขึ้นอวกาศไปเมื่อกันยายน 2016 ยานจะปรับวิถีโคจรประมาณ 2 ปี การโคจรของยานก็คือโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนโลก แต่วิ่งเร็วล้ำหน้าโลกไปเล็กน้อย เนื่องจากได้แรงส่งจากจรวด ในการสำรวจพื้นผิว Bennu ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ถ่ายภาพในย่านแสงต่างๆ หรือ Surface mapping หรือการแมปพื้นที่ เพื่อให้ทีมงานบนโลกได้เลือกบริเวณที่ต้องการจะเก็บ sample หรือตัวอย่างกลับมา และหลังจากเก็บ sample มาแล้ว ยานจะดีด Sample return capsule หรือตัวอย่างแคปซูลกลับโลก และแคปซูลเดินทางถึงโลกในกันยายน 2023 โดยเข้าสู่บรรยากาศโลก และตกลงมาณ Landing Site ที่ Utah Test and Landing Range หรือ UTTR ซึ่งเป็นบริเวณที่ทาง NASA ใช้เป็นจุด Re-entry ของภารกิจอวกาศต่างๆ Sample return นี้คือสิ่งพิเศษในภารกิจสำรวจวัตถุอวกาศประเภท ดาวหาง ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย โครงการอวกาศต่างๆทั่วโลกได้มี Sample return มานานมากแล้วตั้งแต่สมัยอพอลโล ซึ่งเป็นการเก็บตัวอย่างโดยคนขุดเองเก็บเอง แต่กรณีของยาน OSIRIS-REx นี้เป็น Unmann mission ซึ่งยานจะต้องเก็บตัวอย่างเอง ยานจะทำงานตามคำสั่งที่ได้รับจากศูนย์ควบคุมบนโลก และยื่นแขนออกไปเก็บตัวอย่างบนพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย Bennu และนำไปเก็บไว้ใน Sample return capsule และส่งแคปซูลนั้นกลับโลก ลักษณะของ Sample return capsule ของยาน OSIRIS-REx ก็เหมือนกับในภาพข้างล่างนี้นะคะ ยาน OSIRIS-REx โคจรเฉียดโลกใกล้ที่สุดก็อยู่ระยะประมาณ 17,000 กิโลเมตร ซึ่งขณะนั้นยานลอยอยู่เหนือทวีปแอนตาร์กติกา การเฉียดโลกเพื่อใช้แรงโน้มถ่วงโลกเหวี่ยงยานออกไปหาดาวเคราะห์น้อย Bennu ครั้งนี้ได้ช่วยเพิ่มความเร็วให้ยานเดินทางแต่ระดับ 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วขึ้นประมาณ 13,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง TAGSAM Arm มันน่าสนใจมาก แขนยาว 11 ฟุตของมันลงมาเก็บ sample ไปก่อน แล้วยานก็โคจรสำรวจของมันไป แต่พอตอนจะกลับโลก มันจะทำให้วงโคจรของมันต่ำลง แล้วใช้ TAGSAM เป็นสปริงดีดตัวยานออกมา ในการหันอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ 3 ตัวบนยานไปที่ดาวเคราะห์น้อย Bennu เพื่อเริ่มสำรวจทางวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรกของยาน ซึ่งก็ทำให้มันค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้คาดคิดไว้ เมื่อ Bennu นั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำในรูปของของเหลวปรากฏอยู่ หลักฐานสำคัญในครั้งนี้มาจากอุปกรณ์ที่ชื่อ OVO และ OTIS เครื่อง spectrometer ทั้งสองเครื่องบนยาน OSIRIS-REx ที่ได้พบโมเลกุลของไฮดรอกซิลที่ประกอบไปด้วยอะตอมของออกซิเจนและไฮโดรเจน ปรากฏกระจายอยู่ทั่วบนพื้นผิวดาว ซึ่งนี่เป็นร่องรอยสำคัญว่าในอดีตนั้นชั้นดินเหนียว ซึ่งเป็นผิวชั้นบนของ Bennu ได้เคยมีปฏิสัมพันธ์กับน้ำมาก่อน ทว่า Bennu นั้นมีขนาดเล็กเกินกว่าจะรองรับน้ำในรูปของของเหลวได้ นั่นแปลว่า Bennu ต้องเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่กว่า ซึ่งเคยมีน้ำในรูปของของเหลวอยู่ แม้จะเป็นช่วงต้นของภารกิจ แต่การค้นพบสำคัญในหนนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า OSIRIS-REx มาสำรวจได้ถูกดาวแล้ว และนอกจากจะได้ค้นพบร่องรอยของน้ำบนผิวดาว การเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้ยังรวมถึงโมเดลของดาวแบบ3มิติ ที่มีความคล้ายคลึงกับที่นักวิทยาศาสตร์ได้เคยคาดการเอาไว้เมื่อปี 2013 ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นเรื่องดี เนื่องจากทีมภารกิจของ Bennu นั้น เป็นดาวเคราะห์น้อยที่เต็มไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ และหลุมอุกกาบาตที่กระจายอยู่รอบดาว ซึ่งมีมากกว่าที่นักดาราศาสตร์ได้คาดการเอาไว้ ซึ่งยานจะถูกส่งขึ้นไปสำรวจอย่างใกล้ชิดครั้ง ก่อนที่มันจะลดระดับลงไปเก็บตัวอย่างจากผิวดาว และนำกลับมาศึกษาต่ออย่างโลกในปี 2023 ซึ่งในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะได้ศึกษาชิ้นส่วนใหม่ๆ ที่เสริมความเข้าใจในประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของระบบสุริยะได้ดียิ่งขึ้น และเราก็อาจได้คำตอบของคำถามที่ว่า สรุปแล้วน้ำบนโลกมาจากดาวเคราะห์น้อยหรือไม่ นอกจากนี้การศึกษา Bennu ยังอาจช่วยให้เราเข้าใจว่าในอนาคตนั้นมนุษย์สามารถไปทำเหมืองขุดน้ำจากดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอาจได้ใช้เพื่อเติมเชื้อเพลิงและใช้งานกับภารกิจสำรวจอวกาศลึกได้ รวมทั้ง Bennu ยังเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์น้อยที่ยังมีโอกาสจะพุ่งชนโลกได้ แม้จะมีโอกาสน้อยก็ตาม ดังนั้นการเข้าใจเกี่ยวกับมวลและวงโคจรของดาวที่ดียิ่งขึ้น สามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณและประเมินความเสี่ยงที่โลกจะเผชิญได้